สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ เมื่อสักครู่นะประมาณ 1 นาทีนี่แหละ ไม่ถึงนะคะ ประมาณ 1 นาที ประมาณ 2 นาทีนะคะ ก็ทาง Bitkub ได้ส่งอีเมลแล้วก็ส่งไลน์นะคะ หาสมาชิกเพื่อแจ้งว่าได้มีการเปิดซื้อขายเหรียญ Cardano หรือ ADA แล้วนะคะ ป้าก็รีบเปิดมาที่แอป Bitkub นะคะ เพื่อมาดูพฤติกรรมราคานะคะ เปิดฝากถอนตามปกติแล้วนะคะ ในตอนนี้เปิดฝากถอนนะคะ ก็มาดูพฤติกรรมของราคานะคะ ก็พบว่าเปิดมาในกราฟชาร์ตเนี่ย แท่ง 1 นาทีนะคะ นาทีแรกก็เป็นแท่งที่กลับตัวนะคะ แล้วก็แท่งที่ 2 ก็เป็นแท่งเขียวยาว ในขณะนี้กำลังเกิดแท่งที่ 3 นะคะ ก็มาดูเพื่อเป็นการศึกษานะคะว่าหลังจากเหรียญเนี่ยที่ถูกปิดชั่วคราวนะคะ เพื่อที่จะอาจจะเพื่อทำการพัฒนานะคะ หรือทำการปรับปรุงอะไรบางอย่างนะคะ ก็มาดูได้นะคะ ว่าเป็นพฤติกรรมแบบไหนยังไงนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแท่งเทียน 1 นาทีของเหรียญ Cardano หรือ ADA นะคะ เราก็มาสังเกตดูพฤติกรรมของเขากันนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 38.01 บาทนะคะ พอเปิดให้มีการ ฝากถอนนะคะ ก็ เกิดแท่งเขียวนะคะ แท่งแรกนะ เป็นแท่งกลับตัวที่เป็นแท่งเหมือนเข็มนั่นนะคะ แล้วก็พอแท่งที่2นี่คือแท่งแรกนะคะ อันนี้คือแท่งที่2นะคะ แท่งที่2นี่ก็เขียวยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ดันราคาขึ้นไปนะคะ นี่คือแท่งที่3นะ ค่ะ แล้วนี่กำลังเกิดแท่งที่4นะคะ ก็คือในทันทีที่ได้รับอีเมลกับไลน์ป้าก็เปิดเข้ามาในแอปทันทีนะคะ เพื่อมาดูพฤติกรรมราคาของ ADA หรือ Cardano นะคะ ตอนนี้ราคาก็ขึ้นไปที่ 39.1 บาทแล้วนะคะ 39.1 บาทแล้วจากประมาณ 38 บาทกว่าๆนะคะเนี่ยนะคะ ประมาณ 38 บาทกว่าๆอยู่ตรงประมาณนี้นะคะ ตอนที่เปิดตลาดมาทีแรกเมื่อกี้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือแท่งที่2ก็ 38.59 แล้วก็ดันราคาขึ้นไปจน 38.88 นะคะ แล้วนาทีที่3ที่4ก็ดันราคาขึ้นไปที่ 38.98 นะคะ ตอนนี้ก็เป็น แท่งที่ 5 แล้วนะคะ แท่งที่ 5 ก็แกว่งขึ้นไป 39 บาทกว่าๆ แล้วก็ปรับตัวลดลงมานะคะ ป้าจะพาดูประมาณสัก 5-6 นาทีเท่านั้นนะคะ จากนั้นก็ขอให้นักลงทุนไปเปิดดูเองนะคะ อันนี้คือป้า บันทึกไว้เพราะว่าเกรงว่าจะ บันทึกกันไม่ทันนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะติดภารกิจ แล้วก็ค่อยย้อนกลับมาศึกษาได้นะคะ ว่าพฤติกรรมราคาของ เหรียญ ADA Cardano เนี่ยหลังจากที่ ปิดชั่วคราวไปเพื่อทำการปรับปรุงเนี่ยนะคะ Hard Fork เนี่ยก็ พฤติกรรมที่หลังจากการปิดไปพอเปิดมานะให้ฝากถอนได้นะคะ พฤติกรรมราคาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปจากคุณป้านักลงทุนนะคะ แล้วพบกันใหม่อย่าลืมบริหารความเสี่ยงของพอร์ตคริปโตให้ดีนะคะ เนื่องจากเป็นตลาดที่มีความผันผวนสูงค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ